กันนะครับว่า เอ่อไอสิ่งที่เขามาแจ้งความดำเนินคดีผมเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะอันเนี้ยเดี๋ยวเขาคงจะไปให้การกับเจ้าที่ตำรวจนะครับแล้วผมก็คงจะไม่รีบไปให้การนะผมบอกก่อนนะครับเพราะว่าผมกลัวเดี๋ยวเจ้าที่ตำรวจเนี่ยมีเวลาทำงานน้อยถ้าผมไปมอบตัวเร็วเนี่ยเดี๋ยวก็เอ่อคดีมันจะได้อะไรแค่สี่ผัดเท่านั้นเองนะครับผมจะให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยมีเรียกผมไปผมถึงจะไปนะครับ
แล้วจะมีการเจรจากับเจ้าของเงินหรือเปล่า
ผมไม่มีการติดต่อไปนะบอกตรงนี้เลยนะครับผมไม่เคยติดต่อไปทั้งทางคนใกล้ตัวเขาทางเลขาหรือว่าตัวของพี่อ้อยเองผมไม่มีการติดต่อไปณเวลานี้เสียภาษีเนี่ยเอ่อผมเนี่ยโดนตรวจสอบภาษีอยู่ผมต้องบอกงี้นะครับแล้วเจ้าที่เนี่ยเขากำลังตรวจสอบผมอยู่แล้วตอนที่เงินเข้ามาเนี่ยผมก็มีการแจ้งเจ้าหน้าที่ที่มีการตรวจสอบแล้วนะครับหนักใจก็คือกระแสสังคมอย่างเดียวครับเพราะว่าพูดไปตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเชื่อเอาง่ายๆครับผมก็ผ่านมาทั้งหมดแล้วนะครับนะเรื่องพวกนี้ผมก็เลยไม่ได้มีความหนักใจอะไรมาก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี วี่ News วันนี้แอดจะพามาส่องประวัติทนายตั้มเจ้าของบริษัทษิทราลอเฟิร์ม ดูเหมือนว่าช่วงนี้ทนายตั้มหรือนายษิทราเบี้ยบังเกิด เลขามูลนิธิทีมงานทนายเพื่อประชาชน ซึ่งปัจจุบันก็ได้เปิดบริษัทชื่อษิทราลอเฟิร์ม โดยมีที่ตั้งอยู่ใจกลางธุรกิจย่านสาทรจะถูกจับตามองเป็นพิเศษหลังจากที่ออกมาระบุว่าก่อนหน้านี้นะคะ ก็ระบุว่านายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ และจะถูกตามองเป็นพิเศษเกี่ยวกับอ่า เกี่ยวกับ เจ๊อ้อยเนาะปมเจ็ดสิบเอ็ดล้านนะคะ แต่เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันก่อนหน้านี้ก็เคยจับตามองเป็นพิเศษสำหรับ อ่า ก่อนหน้านี้ถูกจับตามองหลังจากที่ออกมาระบุว่านายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองรับเงินสารวัตรสัว ต่อมานายชูวิทย์ก็ได้นำหลักฐานเรื่องใบเสนอราคาค่าแถลงข่าวเป็นวงเงิน สามแสน บาท จนต่อมาทนายตั้มต้องออกมาชี้แจงเรื่องนี้นั้นนะคะ ก่อนหน้านี้เนาะแล้วก็ อ่า ได้มีการตรวจสอบข้อมูลนะคะ ก็เป็นหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งนะคะ ขออนุญาตเอ่ยชื่อก็ได้เนาะ มติชนออนไลน์ก็ได้ ตรวจสอบข้อมูลจากกรมธุรกิจการค้าก็พบว่าทนายตั้มเป็นกรรมการบริษัทอย่างน้อยสี่แห่งยังเปิดดำเนินกิจการอยู่อีกหนึ่งแห่งซึ่งก็คือบริษัทษิทราลอเฟิร์มจำกัดโดยบริษัทดังกล่าวได้ก่อตั้งหรือจดทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองห้าหกหนึ่ง ทุน หนึ่งล้านบาท สำนักงานตั้งอยู่ที่ หนึ่ง อาคาร เอ็มไพร์ทาวเวอร์ ชั้นที่ ยี่สิบสี่ ห้องเลขที่ สองสี่ศูนย์เก้า ถนนสาทรใต้ แขวงยานนาวา เขตสาทรกรุงเทพมหานคร โดยประกอบธุรกิจกิจกรรมทางกฎหมายมีชื่อนายษิทรา เบี้ยบังเกิดเป็นกรรมการรายเดียวนั่นเองนะคะ ก็เป็น ประวัติย่อๆนะคะสำหรับประวัติทนายตั้มนั้นเกิดที่จังหวัดสมุทรสาครจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนยอแซฟอุปถัมภ์ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนนวมินทราชูทิศสตรีวิทยาพุทธมณฑลจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะรัฐศาสตร์บัณฑิตและนิติศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงจบการศึกษาระดับปริญญาโทจากรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตรุ่นที่ สิบเก้า มหาวิทยาลัยเกริกนะคะโดยทนายตั้ม ได้เริ่มเข้าสู่วงการอาชีพทนายความ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อีกทั้งยังรับให้คำปรึกษาช่วยเหลือทางกฎหมายตามชุมชน และงานบุญต่างๆด้วยรวมไปถึงจัดกิจกรรมพี่สอนน้องให้เป็นคนดีของสังคม ไปตามโรงเรียนต่างๆเน้นสอนเรื่องใกล้ตัวรักในวัยเรียนอย่างนี้การใช้โซเชียลมีเดียเตือนภัยยาเสพติดและปัญหาเด็กแว้นที่เป็นปัญหาสังคม และต่อมาเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทนายตั้มและทีมก็ได้ก่อตั้งมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนเพื่อเยาวชน และสังคมเพื่อปลูกฝังให้เยาวชนรู้กฎหมายมีความซื่อสัตย์สุจริตได้ร่วมกับภาครัฐทั้งกระทรวงยุติธรรมกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพอีกด้วย สำหรับผลงานที่ทำให้ชื่อเสียงของทนายตั้มเป็นที่รู้จักของคนไทยและโลกโซเชียลก็คือคดีน้องพัดสาวโรงงานที่ตั้งครรภ์ได้สามเดือนแล้วถูกรถสิบล้อชนแล้วหนีจนพิการ อีกคดีก็คือคดีน้องจีโน่ที่ถูกวัยรุ่นใช้น้ำมันราดแล้วจุดไฟเผาก่อนหลบหนีจนถึงแก่ความตายคดีสองสามีภรรยาที่ระบุว่าถูกตำรวจยัดยาเสพติด ก่อนชิงทองและเงินสด และมหากาพย์นะคะ ดังช่วงก่อนหน้านี้ก็เป็นมหากาพย์หวย สามสิบ ล้านที่ทำให้หมวดจรูญหรือร้อยตำรวจโทจรูญชนะคดีครูปรีชาได้สำเร็จ แม้ว่ากว่าจะจบคดีจะต้องใช้เวลานานก็ตาม และต่อมาก็ได้รับ คดีน้องชมพู่และลุงพลด้วยนะคะ นอกจากนั้นทนายตั้มก็ยังได้ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือสืบสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงของ ดาราสาวแตงโมนิดาด้วย แต่สุดท้ายก็ต้องทิ้งคดีดังกล่าวเพราะคุณแม่พนิดาไม่ปลื้มนั่นเองสำหรับทนายตั้มนะคะ และทนายตั้มล่าสุดนะคะ กรณีนางสาวจตุพรหรือเจ๊อ้อยอุบลเลิศเศรษฐีนีชาวไทยอาศัยอยู่ประเทศฝรั่งเศสได้มอบอำนาจให้ทนายความเข้าแจ้งความร้องทุกข์พนักงานสอบสวนสภ.ปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดำเนินคดีกับทนายตั้มหรือนายษิทรา เบี้ยบังเกิดนะคะ เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนข้อหาฉ้อโกงหลอกให้ลงทุนซื้อแพลตฟอร์มหวยออนไลน์อ้างได้รับโควต้าจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล แต่หลังจากโอนเงินให้ สอง ล้านยูโรนะคะ หลังจากเจ๊อ้อยได้โอนเงินให้ สอง ล้านยูโร คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท แต่การดำเนินการไม่คืบหน้ามอบหมายให้ทนายความติดต่อทวงเงิน หลังจากนั้นก็ร้องเรียนไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือตล.สั่งการให้โอนคดีจากสภ.ปากช่องมาให้กองบัญชาการสอบสวนกลางกบ บชก.ดำเนินการตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นนะคะ ความคืบหน้าจากกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะ บชก.เมื่อเวลา สิบสี่จุดสี่ห้า ณ วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ พลตำรวจตรีสุวัฒน์แสงนุ่ม รองผู้บัญชาการนะคะ เผยว่า สำนวนนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติตล.สั่งให้โอนสำนวนมาที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพื่อรับแล้วพิจารณาว่าความผิดลักษณะนี้อยู่ในอำนาจการสอบสวนของกองบังคับการปราบปรามนะคะ จึงส่งต่อให้ทำคดีเพื่อดำเนินการสอบสวน ถามว่าจากกระแสข่าวที่มีการสอบปากคำเจ๊อ้อยนอกสถานที่นะคะ พลตำรวจตรีสุวัฒน์ตอบว่าการสอบสวนเราสามารถสอบที่ไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นอยู่ที่พนักงานสอบสวนพิจารณาแล้วว่าพยานต่างๆสะดวกเข้ามาหรือไม่ ถ้าไม่สะดวกต้องการให้เราเข้าไปสอบสวนหรือไม่ เราพร้อมดำเนินการให้ทั้งหมด จึงไม่มีปัญหาในเรื่องนี้นะคะ ส่วนรายละเอียดลงลึก สาเหตุส่วนสาเหตุที่โอนคดีนี้มาให้ตำรวจกองปราบส่วนตัวก็เชื่อว่ากองบังคับการปราบปรามมีอำนาจสอบสวนคดีที่มีความยุ่งยากซับซ้อนหรือประชาชน ให้ความสนใจสุดท้ายคืออ่าผู้บังคับบัญชามอบหมายมาจึงเข้าเกณฑ์หลายข้ออยู่ถ้าถามว่ายุ่งยากหรือไม่ทุกคนคงจะเห็นว่ามันยุ่งยากมองเผินๆอาจจะรู้ว่าเป็นเรื่องอะไรแต่เรายืนยันทุกอย่างจะทำอย่างละเอียดและจะดำเนินการตามหลักฐานพร้อมให้ความเป็นธรรมผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นผู้เสียหายหรือผู้ถูกกล่าวหาไม่ดำเนินการตามกระแสหรือตามใจตัวเองนะคะเราก็รอดูรอติดตามเนาะสำหรับ ทนายตั้มหรือทนาย อาษิทรา เบี้ยบังเกิดเนาะถามว่าสังคมมองว่าไม่มีใครให้เงินด้วยเสน่หาขนาดนั้นนะคะแต่ทนายตั้มก็ตอบว่า ขอให้อยู่ในสำนวนและหลักฐานก็แล้วกันเพราะบอกไปบางคนอาจไม่เชื่อแต่จะบอกให้ว่าสิ่งที่พูดตนยืนยันหนักแน่นแล้วว่าเป็นความจริงทุกคำเวลาสัมภาษณ์สื่อแต่ขอให้รอดูผลเรื่องนี้จะดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบางเรื่องมันต้องใช้เวลาบอกตรงๆว่าวันนี้ไม่อยากให้สัมภาษณ์เพราะว่าพูดไปก็เท่านั้นยังไงคนก็ไม่เชื่ออยู่ดีถามย้ำว่าเงินที่เจ๊อ้อยให้เจ็ดสิบเอ็ดล้านบาทให้ด้วยความเสน่หาอยู่หรือไม่ทนายตั้มตอบว่าอย่างที่เคยบอกไปออกรายการให้สัมภาษณ์ทุกอย่าง การไปออกรายการตนไม่กล้าโกหกผ่านสื่ออยู่แล้วอย่าลืมตนเป็นทนายความทำอะไรทุกอย่างผมมีหลักฐานนะคะสำหรับทนายตั้มเนาะก็ เราก็ติดตามต่อไปนะคะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยรัฐ ดอท ซี เอ ดอท ที เอช แล้วก็ข้อมูลจากมติชน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ขอบคุณข้อมูลค่ะ
กันนะครับว่า เอ่อไอสิ่งที่เขามาแจ้งความดำเนินคดีผมเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะอันเนี้ยเดี๋ยวเขาคงจะไปให้การกับเจ้าที่ตำรวจนะครับแล้วผมก็คงจะไม่รีบไปให้การนะผมบอกก่อนนะครับเพราะว่าผมกลัวเดี๋ยวเจ้าที่ตำรวจเนี่ยมีเวลาทำงานน้อยถ้าผมไปมอบตัวเร็วเนี่ยเดี๋ยวก็เอ่อคดีมันจะได้อะไรแค่สี่ผัดเท่านั้นเองนะครับผมจะให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยมีเรียกผมไปผมถึงจะไปนะครับ
แล้วจะมีการเจรจากับเจ้าของเงินหรือเปล่า
ผมไม่มีการติดต่อไปนะบอกตรงนี้เลยนะครับผมไม่เคยติดต่อไปทั้งทางคนใกล้ตัวเขาทางเลขาหรือว่าตัวของพี่อ้อยเองผมไม่มีการติดต่อไปณเวลานี้เสียภาษีเนี่ยผมเนี่ยโดนตรวจสอบภาษีอยู่ผมต้องบอกงี้นะครับแล้วเจ้าที่เนี่ยเขากำลังตรวจสอบอยู่แล้วตอนที่เงินเข้ามาเนี่ยผมก็มีการแจ้งเจ้าที่ที่มีการตรวจสอบแล้วนะครับหนักใจก็คือกระแสสังคมอย่างเดียวครับเพราะว่าพูดไปตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเชื่อเอาง่ายๆครับผมก็ผ่านมาทั้งหมดแล้วนะครับนะเรื่องพวกนี้ผมก็เลยไม่ได้มีความหนักใจอะไรมาก